เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับทำเลดีๆนะครับ มีแปลงนี้แปลงเดียวเลยครับ แปลงเดียวๆ แต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ แต่ไม่แออัด เนื้อที่ 143 ตารางวานะครับ ในราคาตารางวาละ 9,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้ยังปรับถมให้ด้วยนะครับ และก็ยังแถมฟรีโอนกรรมสิทธิ์ด้วยครับ ราคานี้ไม่แพงนะครับ ตารางวาละ 9,500 บาท ใกล้ทะเลเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะครับ พิกัดที่ดินอยู่จังหวัดประจวบ ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด ใกล้กับอำเภอเมืองเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นเองนะครับ เดินทางแค่ 15 นาทีถึงอำเภอเมืองนะครับ ใกล้โรงพยาบาลละ 10 นาทีนะครับ ใกล้โรงพยาบาลเอกชน 20 นาทีครับผม ใกล้ทะเล 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สามารถทำเป็นบ้านพักตากอากาศได้เลยนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ วิวธรรมชาติบรรยากาศดีๆนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ บ้านพักผ่อน ซื้อเก็บเก็งกำไร ไปทำบ้านให้เช่าได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้หาดใกล้อำเภอนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ มีถนนลาดยางครับผม ไฟฟ้าประปาก็อยู่หน้าที่ดินเลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ